สวัสดีค่ะ ต้อนรับคุณผู้ชมและคุณผู้ฟังทุกท่านเข้าสู่รายการ Stock News Update ในช่วง Pre-Open Report ประจำวันพฤหัสบดีที่ ยี่สิบสาม มิถุนายน พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ค่ะ โดยคุณผู้ชมสามารถรับชมได้ผ่านทาง Facebook Live Fanpage ข่าวหุ้นธุรกิจ ช่องทาง YouTube ข่าวหุ้นทีวีออนไลน์ Pre-Open Report วันนี้คุณผู้ชมพบกับดิฉันภัชชา ภัทรเดชาธรรม เช่นเคยนะคะ เช้าๆแบบนี้เราไปตรวจสอบภาวะการการลงทุนในตลาดหุ้นต่างประเทศกันค่ะเมื่อคืนที่ผ่านมาตลาดหุ้นยุโรปมีการปิดปรับตัวลดลงทั้ง สาม ดัชนี เนื่องจากการร่วงลงของราคาน้ำมันและโลหะ ก็ส่งผลกระทบต่อหุ้นที่เกี่ยวกับสินค้าโภคภัณฑ์ ขณะที่เงินเฟ้อที่พุ่งขึ้นของอังกฤษทำให้เกิดความวิตกเกี่ยวกับการชะลอตัวของเศรษฐกิจโลก ทำให้ดัชนี ดัค ตลาดหุ้นเยอรมันปิดปรับตัวลดลง หนึ่งจุดหนึ่งหนึ่งเปอร์เซ็นต์ ดัชนี ซี เอ ซี สี่สิบ ตลาดหุ้นฝรั่งเศสปิดปรับตัวลดลง ศูนย์จุดแปดหนึ่งเปอร์เซ็นต์ ดัชนีฟุตซี่ร้อยตลาดหุ้นลอนดอนปิดปรับตัวลดลง ศูนย์จุดแปดแปดเปอร์เซ็นต์ เช่นเดียวกับตลาดหุ้นนิวยอร์กเมื่อคืนที่ผ่านมาดัชนีหลักทั้ง สาม ดัชนีก็มีการปิดปรับตัวลดลงค่ะ หลังจากที่นายเจอโรมพาเวลประธานธนาคารกลางสหรัฐหรือว่าเฟดได้กล่าวยืนยันต่อสภาคองเกรสว่าเฟดมีความมุ่งมั่นที่จะสกัดเงินเฟ้อให้ชะลอตัวลง แต่ว่าอย่างไรก็ดีเขาก็กล่าวว่าการที่เฟดเร่งปรับขึ้นอัตราดอกเบี้ย อาจจะส่งผลให้เศรษฐกิจสหรัฐเข้าสู่ภาวะถดถอยนอกจากนี้การร่วงลงอย่างหนักของหุ้นกลุ่มพลังงานยังถือว่าเป็นปัจจัยฉุดตลาดเช่นกันทำให้ดัชนีเฉลี่ยอุตสาหกรรมดาวโจนส์ปิดปรับตัวลดลงอยู่ที่ระดับ ศูนย์จุดหนึ่งห้าเปอร์เซ็นต์ ดัชนี เอส แอนด์ พี ห้าร้อย ปิดปรับตัวลดลง ศูนย์จุดหนึ่งสามเปอร์เซ็นต์ และดัชนี NASDAQ ปิดปรับตัวลดลง ศูนย์จุดหนึ่งห้าเปอร์เซ็นต์ ค่ะ จากภาวะการการลงทุนในตลาดหุ้นต่างประเทศเดี๋ยวเราไปตรวจสอบทิศทางข่าวสำคัญบนหน้าหนึ่งของหนังสือพิมพ์ข่าวหุ้นธุรกิจฉบับประจำวันนี้กันค่ะ เริ่มต้นเช้าวันนี้นะคะเดี๋ยวเราไปดูกลุ่มหุ้นที่น่าสนใจลงทุนค่ะในช่วงที่ตลาดหุ้นผันผวนแบบนี้นะคะตามพาดหัวข่าวหลีดที่ว่าโผห้าหุ้นฝ่าตลาดผันผวน BCH-CENTEL-ASIAN นำทีมปัจจัยบวกเฉพาะตัวราคาลงน้อยกว่าเซ็ต ผู้สื่อข่าวรายงานนะคะว่าจากภาวะตลาดหุ้นที่ผันผวนพบว่าเกิดจากหลายประเด็นที่อาจส่งผลต่อตลาดหุ้นค่ะได้แก่ปัจจัยแรกก็คือเรื่องของสถานการณ์สงครามรัสเซียยูเครนที่ยังหาทางออกไม่ได้ประเด็นที่สองก็คือประเด็นบวกจากจีนที่เกี่ยวกับโรคระบาดโควิด สิบเก้า ที่ดีขึ้นประเด็นที่สามก็คือเรื่องของการเจรจาการค้าระหว่างจีนและสหรัฐประเด็นที่สี่คือการกำหนดการขึ้นดอกเบี้ยของไทยหากว่าขึ้นช้าก็จะมีผลต่อฟันฟลอและค่าเงินและประเด็นสุดท้ายประเด็นที่ห้านั่นก็คือเรื่องของการขอความร่วมมือให้โรงกลั่นน้ำมันนำส่งเงินจากส่วนต่างกำไรค่าการกลั่นเพื่อส่งเข้ากองทุนน้ำมัน โดยทางบริษัทหลักทรัพย์ได้แนะนำเข้าซื้อหุ้นที่น่าลงทุนในช่วงตลาดผันผวนซึ่งประเมินจากหุ้นที่มีความผันผวนตาม SET Index ต่ำและมีปัจจัยบวกเฉพาะตัวห้าหุ้นได้แก่ตัวแรกนะคะก็คือบริษัทบางกอกเชนฮอสพิทอลจำกัดมหาชนหรือว่า บี ซี เอช ได้แนะนำซื้อด้วยราคาเป้าหมายอยู่ที่ ยี่สิบหก บาทรับผลดีจากการเปิดประเทศให้กลุ่มลูกค้าตะวันออกกลางและกลุ่มอาเซียนขณะที่ Consensus เก้า โบรกได้แนะนำซื้อราคาเป้าหมายเฉลี่ยอยู่ที่ ยี่สิบสามบาทห้าสิบสอง สตางค์ สอง ก็คือบริษัท เอเชียนซี คอร์ปอเรชั่น จำกัดมหาชนหรือว่าเอเชียนแนะนำซื้อราคาเป้าหมายอยู่ที่ สิบเก้าบาทห้าสิบ สตางค์รับผลดีจากเงินบาทอ่อนค่าและประเด็นภาวะขาดแคลนอาหารครั้งใหญ่ของโลก โดย Consensus สอง โบรกได้แนะนำซื้อราคาเป้าหมายเฉลี่ยอยู่ที่ ยี่สิบสองบาทยี่สิบห้า สตางค์คาดว่ารายได้ปีนี้จะเติบโตอยู่ที่ สิบเจ็ดจุดสี่หกเปอร์เซ็นต์ และกำไรสุทธิโต เจ็ดเปอร์เซ็นต์ สาม ก็คือบริษัทสหมิตรถังแก๊สจำกัดมหาชนหรือว่า เอส เอ็ม พี ซี แนะนำซื้อราคาเป้าหมาย สิบเก้า บาทค่ะรับผลดีจากเงินบาทอ่อนค่ามีสัดส่วนหนี้สินต่อทุนต่ำหรือว่า ดี อี อยู่ที่ ศูนย์จุดแปดสอง เท่าขณะที่ความต้องการถังแก๊สยังคงดีอย่างต่อเนื่อง สี่ ก็คือบริษัท ซี เค Power จำกัดมหาชนหรือว่า ซี เค พี แนะนำซื้อราคาเป้าหมายอยู่ที่ เจ็ดบาทสี่สิบ สตางค์โดยมีสัดส่วนหนี้สินต่อทุนอยู่ที่ ศูนย์จุดแปดห้า เท่าและเตรียมลงนามสัญญาซื้อขายไฟฟ้าโครงการหลวงพระบางประกอบกับการเข้าสู่ช่วงของการใช้ไฟฟ้าสูงสุดซึ่ง Consensus ห้า โบรกได้แนะนำซื้อราคาเป้าหมายเฉลี่ยอยู่ที่ หกบาทสี่สิบสอง สตางค์คาดว่ารายได้ปีนี้จะเติบโตอยู่ที่ สิบสี่จุดหนึ่งสี่เปอร์เซ็นต์ และกำไรสุทธิโต สิบสองจุดหนึ่งสามเปอร์เซ็นต์ และ ห้า ก็คือบริษัทโรงแรมเซ็นทรัลพลาซ่าจำกัดมหาชนหรือว่าเซ็นเทลค่ะแนะนำซื้อราคาเป้าหมายอยู่ที่ ห้าสิบ บาทโดยธุรกิจท่องเที่ยวฟื้นตัวจากจำนวนนักท่องเที่ยวเพิ่มขึ้นต่อเนื่องนะคะส่วนทางด้าน Consensus แปด โบรกได้แนะนำซื้อราคาเป้าหมายเฉลี่ยอยู่ที่ สี่สิบสองบาทสามสิบเก้า สตางค์คาดว่ารายได้ปีนี้จะเติบโต ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ และกำไรสุทธิโต หนึ่งร้อยยี่สิบสามเปอร์เซ็นต์ ค่ะ นี่ก็เป็นข้อมูลดีๆที่รวบรวมมาฝากคุณผู้ชมนะคะไว้พิจารณาเป็นทางเลือกในการประกอบการตัดสินใจลงทุนในช่วงที่ตลาดผันผวนแบบนี้นั่นเองละค่ะ ไปกันต่อนะคะเดี๋ยวเราไปดูเรื่องของแนวโน้มผลการดำเนินงานในงวดไตรมาสสองปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ของทางธนาคารกสิกรไทยจำกัดมหาชนหรือว่า KBank ค่ะตามพาดหัวข่าวที่ว่า KBank โตพรวด สามสิบห้าจุดหกเปอร์เซ็นต์ งบ คิว สอง กำไร หนึ่งหมื่นสองพัน ล้าน ผู้สื่อข่าวรายงานนะคะว่าบริษัทหลักทรัพย์ฟิลิปประเทศไทยได้คาดกำไรไตรมาสสองปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ของ KBank จะอยู่ที่ หนึ่งหมื่นสองพัน ล้านบาท เพิ่มขึ้น สามสิบหกเปอร์เซ็นต์ จากช่วงเดียวกันของปีก่อน และเพิ่มขึ้น เจ็ดจุดหกเปอร์เซ็นต์ จากไตรมาสก่อน ขณะที่กำไรครึ่งปีแรกจะอยู่ที่ สองหมื่นสามพัน ล้านบาท เพิ่มขึ้น สิบเก้าเปอร์เซ็นต์ จากช่วงเดียวกันของปีก่อน เนื่องจากมีรายได้ดอกเบี้ยเพิ่มขึ้น และตามการเพิ่มขึ้นของสินเชื่อเป็นหลักและสามารถรักษาระดับการตั้งสำรองไว้เหมือนเดิม ทางนี้คาดว่าสิ้นปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า KBank จะกลับมาจ่ายปันผลในระดับเดียวกับช่วงก่อนโควิด สิบเก้า โดยคาดว่าจะจ่ายอยู่ที่ ห้าบาทยี่สิบห้า สตางค์ต่อหุ้น อัตราเงินปันผลตอบแทนหรือว่า Dividend Yield อยู่ที่ สามจุดห้าเปอร์เซ็นต์ จึงกำหนดแนะนำซื้อด้วยราคาเป้าหมายอยู่ที่ หนึ่งร้อยเจ็ดสิบหก บาทค่ะ ก็คงต้องมารอลุ้นกันนะคะคุณผู้ชมว่า KBank จะประกาศตัวเลขกำไรออกมาเป็นไปตามที่มีการคาดการไว้หรือไม่อย่างไรนะคะรวมไปถึงตัวเลขปันผลที่หลายคนรอคอยด้วยนั่นเองละค่ะ ไปกันต่อนะคะเดี๋ยวเราไปดูเรื่องของความคืบหน้าล่าสุดค่ะกรณีของการขอความร่วมมือหกโรงกลั่นนะคะที่ส่งกำไรค่าการกลั่นเข้ากองทุนน้ำมันเชื้อเพลิงตามพาดหัวข่าวที่ว่า PTTGC กำไรโรงกลั่นแค่ สามเปอร์เซ็นต์ รอเกณฑ์ส่งเงินเข้ากองทุน นายคงกระพันธ์อินทรแจ้งประธานเจ้าหน้าที่บริหารและกรรมการผู้จัดการใหญ่บริษัท พี ที ที Global Chemical จำกัดมหาชนหรือว่า PTTGC ได้เปิดเผยนะคะว่ากรณีที่ภาครัฐขอความร่วมมือให้โรงกลั่นส่งกำไรค่าการกลั่นเข้ากองทุนน้ำมันเชื้อเพลิงนั้นทาง PTTGC พร้อมให้ความร่วมมือแต่ต้องทำให้ถูกต้องเป็นกฎระเบียบหรือว่าข้อกฎหมายออกมาทางนี้ธุรกิจของ PTTGC ดำเนินธุรกิจปิโตรเคมีและเคมีภัณฑ์เป็นหลักมีสัดส่วนกำไรจากธุรกิจโรงกลั่นในปี สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ เพียง สามเปอร์เซ็นต์ ของกำไรทั้งหมดและคาดว่าปีนี้สัดส่วนจะเพิ่มขึ้นเล็กน้อยแต่ไม่เกิน สิบเปอร์เซ็นต์ ของกำไรทั้งหมด ส่วนผลิตภัณฑ์อื่นๆจะใช้เป็นวัตถุดิบในการผลิตผลิตภัณฑ์ปิโตรเคมีและเคมีภัณฑ์ซึ่งปัจจุบันกำไรจากธุรกิจปิโตรเคมีได้รับผลกระทบจากวัตถุดิบที่มีราคาสูงและความต้องการในตลาดที่มีแนวโน้มลดลงตามสภาวะเศรษฐกิจที่ชะลอตัวลง ขณะที่นายสุพัฒนพงษ์พันธ์มีเชารองนายกรัฐมนตรีและรัฐมนตรีว่าการกระทรวงพลังงานได้เปิดเผยภายหลังประชุมคณะกรรมการนโยบายพลังงานแห่งชาติหรือว่ากพช.ถึงเรื่องของความคืบหน้ากรณีที่รัฐบาลขอความร่วมมือกลุ่มโรงกลั่นน้ำมันให้นำส่งกำไรค่าการกลั่นน้ำมันดีเซลและเบนซินโรงแยกก๊าซเพื่อเข้ากองทุนน้ำมันเชื้อเพลิงนั้น ตนก็ได้มีการสอบถามนายกุลิศสมบัติสิริปลัดกระทรวงพลังงานภายหลังจากมีการหารือร่วมกับหกโรงกลั่นน้ำมันในประเทศในช่วงที่ผ่านมาพบว่าทั้งหกโรงกลั่นนั้นเข้าใจสถานการณ์วิกฤตพลังงานที่เกิดขึ้นและพร้อมให้ความร่วมมือกับภาครัฐโดยปัจจุบันอยู่ระหว่างการคำนวณอัตราที่เหมาะสมและหาจุดสมดุลซึ่งทางสำนักงานกองทุนน้ำมันเชื้อเพลิงหรือว่าสกนช.อยู่ระหว่างการประสานงานกับหกโรงกลั่นอย่างใกล้ชิดเพื่อนำอัตราดังกล่าวเข้าสู่กองทุนน้ำมันและคาดว่าจะมีความชัดเจนได้ภายในเดือนมิถุนายนนี้ค่ะ ก็ดูแล้ว PTTGC อาจจะได้รับผลกระทบจากเรื่องนี้เพียงแค่เล็กน้อยเท่านั้นนะคะคุณผู้ชมแต่ว่าหลังจากนี้เนี่ยก็คงต้องมาติดตามกันอย่างใกล้ชิดแล้วค่ะว่าเรื่องของเกณฑ์การคำนวณอัตราเรื่องของการส่งเสริมหรือว่าส่งเงินเข้ากองทุนน้ำมันที่เหมาะสมนั้นจะออกมาเป็นเช่นไรนั่นเองค่ะ เดี๋ยวเราไปดูเรื่องของความเคลื่อนไหวของทางบริษัทสบายเทคโนโลยีจำกัดมหาชนหรือว่าสบายนะคะตามพาดหัวข่าวที่ว่าสบายรายได้ปีนี้โตเท่าตัวผนึกพันธมิตรลุยอีกสามธุรกิจ นายวิรัตมรกตการประธานเจ้าหน้าที่บริหารสายงานพาณิชย์และการลงทุนสบายได้เปิดเผยว่าบริษัทได้เข้าร่วมลงทุนในสามธุรกิจค่ะนั่นก็คือเรื่องของการจัดตั้งบริษัทร่วมทุนกับบริษัท มาย เอช อาร์ จำกัดหรือว่า มาย เอช อาร์ เพื่อร่วมให้บริการระบบงานบริหารทรัพยากรมนุษย์สองก็คือการลงทุนในบริษัท Blue Parking จำกัดหรือว่า B Park ผู้นำระบบจัดการที่จอดรถผ่านทางระบบคลาวด์และสามก็คือบริษัทสบายอินฟราสตรัคเจอร์จำกัดหรือว่าสบายอินฟราซึ่งเป็นบริษัทย่อยเข้าซื้อหุ้นบริษัทคุโมเรคคอนจำกัดหรือว่าคุโมผู้ให้บริการ Cloud Hosting สำหรับการจัดตั้งบริษัทร่วมทุนกับ มาย เอช อาร์ จะช่วยขยายฐานลูกค้าโดยเฉพาะในกลุ่มของ เอส เอ็ม อี ให้สามารถเข้าถึงบริการที่ดีการทำงานที่มีประสิทธิภาพและช่วยต่อยอดธุรกิจได้ ขณะที่การลงทุน บีพาร์คก็ถือว่าเป็นอีกหนึ่งธุรกิจภายใต้วิสัยทัศน์ธุรกิจ เซเว่น Smart ให้ครอบคลุมและแข็งแกร่งยิ่งขึ้นแต่ว่าอย่างไรก็ดีทางปีนี้บริษัทก็ยังคงเป้าหมายรายได้เติบโตเท่าตัวจากปีก่อนไม่เปลี่ยนแปลง ส่วนทางด้านนางสาวดวงฤทัยศรีวรมเลขานุการบริษัทสบายกล่าวว่าที่ประชุมคณะกรรมการบริษัทเมื่อวันที่ ยี่สิบเอ็ด มิถุนายนที่ผ่านมามีมติให้จัดตั้งบริษัทย่อยเพื่อศึกษาและลงทุนในธุรกิจระบบงานบริหารทรัพยากรมนุษย์ด้วยทุนจดทะเบียนอยู่ที่ หนึ่ง ล้านบาทโดยบริษัทถือหุ้น ห้าสิบเอ็ดเปอร์เซ็นต์ และ มาย เอช อาร์ ถือหุ้น สี่สิบเก้าเปอร์เซ็นต์ คิดเป็นมูลค่าการลงทุน ห้าแสนหนึ่งหมื่น บาท ขณะเดียวกันบริษัทจะเข้าลงทุนในหุ้นสามัญเพิ่มทุนของ บีพาร์ค จำนวน เจ็ดหมื่นหนึ่งพันแปดร้อยหกสิบห้า หุ้น มูลค่าที่ตราไว้หุ้นละ หนึ่งร้อย บาท หรือว่าคิดเป็น สามสิบเปอร์เซ็นต์ โดยภายหลังการเพิ่มทุนบริษัทจะชำระค่าตอบแทนจำนวนไม่เกิน เจ็ดล้านหนึ่งแสนแปดหมื่นหกพันห้าร้อย บาท ให้แก่ บีพาร์ค เป็นเงินสดนอกจากนี้สบายอินฟรายังเป็นบริษัทย่อยที่ถือหุ้น ร้อยเปอร์เซ็นต์ จะเข้าซื้อหุ้นสามัญของคุโมจำนวนไม่เกิน หนึ่งแสน หุ้น มูลค่าที่ตราไว้ไม่เกิน สิบ ล้านบาท หรือว่าคิดเป็นหุ้นละ หนึ่งร้อย บาท เท่ากับมูลค่าที่ตราไว้ หรือว่าคิดเป็น ร้อยเปอร์เซ็นต์ ของทุนที่ชำระแล้วทั้งหมด โดยสบายอินฟราจะชำระค่าตอบแทนจำนวนไม่เกิน สิบ ล้านบาท ให้แก่ผู้ถือหุ้นเดิมของคุโม่ด้วยเงินสดทั้งจำนวนค่ะ ก็เรียกได้ว่ายังคงเดินหน้าสร้างอาณาจักรการขยายขอบเขตการดำเนินธุรกิจนะคะ ตามยุทธศาสตร์ของสบายเวิร์สที่ตั้งไว้อย่างต่อเนื่องนั่นเองล่ะค่ะคุณผู้ชม เดี๋ยวเรามาปิดท้ายข่าวรอบเช้าวันนี้กันนะคะ ด้วยเรื่องของข่าวดีของหุ้นในกลุ่มโรงไฟฟ้าค่ะ ภายหลังจากที่ทางคณะกรรมการนโยบายพลังงานแห่งชาติ หรือว่ากพช ได้มีมติอนุมัตินะคะ รับซื้อไฟฟ้าจากขยะอุตสาหกรรมปีนี้ หนึ่งร้อย เมกะวัตต์ค่ะ ตามพาดหัวข่าวลำดับสุดท้ายที่ว่าโรงไฟฟ้าขยะวิ่งคึกรับกพช ซื้อไฟ หนึ่งร้อย เมก นายสุพัฒนพงษ์พันธ์มีเชารองนายกรัฐมนตรีและรัฐมนตรีว่าการกระทรวงพลังงานได้เปิดเผยนะคะว่าทางที่ประชุมกพช ซึ่งมีพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชานายกรัฐมนตรีเป็นประธาน มีมติเห็นชอบหลักการการรับซื้อไฟฟ้าและอัตรารับซื้อไฟฟ้าจากขยะอุตสาหกรรม ในรูปแบบของ Feed in Traffic หรือว่า เอฟ ไอ ที สำหรับปีนี้นะคะตามแผนการเพิ่มการผลิตไฟฟ้าจากพลังงานสะอาดปริมาณ หนึ่งร้อย เมกะวัตต์ ในอัตรา หกบาทแปด สตางค์ต่อหน่วยโดยกำหนดวันจ่ายไฟฟ้าเข้าระบบเชิงพาณิชย์หรือว่า เอส ซี โอ ดี ในปี สองพันห้าร้อยหกสิบเก้า ทั้งนี้จากประเด็นดังกล่าวข้างต้นได้ส่งผลบวกต่อหุ้นกลุ่มโรงไฟฟ้าขยะได้แก่บริษัท Absolute Clean Energy จำกัดมหาชนหรือว่า เอ ซี อี บริษัท Super Energy Corporation จำกัดมหาชนหรือว่า Super บริษัท Power Solution Technology จำกัดมหาชนหรือว่า พี เอส ที ซี บริษัท Better World Green จำกัดมหาชนหรือว่า บี ดับเบิลยู จี บริษัท ที พี ซี Power Holding จำกัดมหาชนหรือว่า ที พี ซี เอช บริษัท เอส ที พี แอนด์ ไอ จำกัดมหาชนหรือว่า เอส ที พี ไอ และทางบริษัท Earth Tech Environment จำกัดมหาชนหรือว่า อี ที ซี ซึ่งก็คาดว่าในวันนี้นะคะ ราคาจะปรับตัวสูงขึ้นเนื่องจากว่ามีโอกาสคว้าโครงการโรงไฟฟ้าขยะนั่นเองค่ะ วันนี้ก็คงต้องมาจับตาดูความเคลื่อนไหวราคาหุ้นของทั้ง เจ็ด บริษัทกันนะคะ คุณผู้ชมว่าจะมีแรงซื้อเข้ามาตอบรับข่าวดีนี้ได้มากน้อยเพียงใดนั่นเองค่ะ และทั้งหมดนี้นะคะก็คือทิศทางข่าวสำคัญบนหน้าหนึ่งของหนังสือพิมพ์ข่าวหุ้นธุรกิจฉบับประจำวันนี้ค่ะ โดยคุณผู้ชมสามารถติดตามรายการต่อไปได้นะคะ กับรายการข่าวหุ้นจากตลาดที่จะมาเจาะลึกทุกแง่มุมทางการลงทุนทางคลื่นวิทยุ เอฟ เอ็ม หนึ่งร้อยสอง เมกะเฮิรตซ์ รวมถึงข่าวหุ้นทีวีออนไลน์ได้ตั้งแต่เวลา เก้านาฬิกาสามสิบห้านาทีสำหรับช่วงนี้ดิฉันและทีมข่าวต้องลาไปก่อน สวัสดีค่ะ
ข่าวหุ้นทีวีออนไลน์ กระบอกเสียงอิสระแห่งตลาดทุน